สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง YouTube เถิกเทิง Used Car นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำรถ Eco Car นะฮะสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้นะฮะ ปี 2019 สีเทานะฮะเป็นสีที่ยอดนิยมและสีที่คลาสสิกมาก ๆ เลย คันนี้นะฮะกับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเกียร์ออโต้นะฮะรุ่น GLX ไปเดี๋ยวเราไปชมบริเวณรอบๆคันกันกับรถมินิ เล็กๆ คันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ครับ มิซูมิราจคันนี้นะฮะปี 2019 นะครับเกียร์ออโต้ กับ รถที่ ขายดีอีกรุ่นหนึ่งของทางช่อง YouTube เรานะครับ นี่เช้านี้อากาศดีนะครับ มาชมรถสวยๆกันแล้วก็ บริเวณ รอบๆ ร้านของเราแล้วก็ทางช่องได้นำเสนอรถแต่ละรุ่นแต่ละคันกันนะครับ นี่ก็มี MG ก็มี Nissan March ก็มี Vios ราคาเบาๆครับส่ง 4-5 พัน เซียส ออโต้ก็มีนะฮะ โอ้โห บรรยายไม่หมดครับ ดูได้ภาพครับ Honda City ปี 2019 ก็มีนะครับอ่ะแต่วันนี้ผมจะมานำเสนอคือเจ้ามิตซูมิราจ คันนี้แหละฮะ ปี 2012 อ่ะ มาดูภายในกัน นี่ภายในนะครับ เป็นไง เหมือนรถใหม่เลยใช่ไหมฮะ โอ้โห เนี่ยเราก่อนที่จะมาถึงมือลูกค้านะครับเราก็คัดสรรรถมาเป็นอย่างดีนะฮะ คันนี้เกียร์ออโต้ขับง่ายครับ โอ้โห ช่วงล่างนี่หนึบๆเลยนะฮะ ราคาส่งค่างวดก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทถึง 6,000 ต้นๆ เรามาดูด้านหลังกันต่อ เป็นไง สะอาดนะครับ ลูกค้าที่ สมมติผมยกตัวอย่างวันนี้อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่ ทำงานเงินเดือน หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆออกได้นะครับ ออกง่ายเลยเนี่ย ชมด้านหลังกัน เป็นไง สวยครับ รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวนะทันสมัย แล้วก็มาต่อที่ห้องเครื่องครับ หัวใจของรถ เช่นเดิมฮะ ก็ต้องคือเครื่องยนต์ เป็นไงครับ นี่ โอ้โห มาร์คทุกจุดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ รถ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะครับ เสริมความปลอดภัยด้วยเบรก ABS ฝากระโปรงเดิมนะครับ ทุกจุดอยู่ในสภาพเดิมนะครับ นี่น็อตหัวโช้คเดิม อย่างเงี้ย ลูกค้า สบายใจได้นะครับ ซื้อรถกับ เถิกเทิง Used Car ไปนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะฮะ แล้วก็ราคา ผม บอกไว้เลยว่า ถูกนะฮะ แล้วก็ค่างวดเริ่มต้นก็สบายๆนะครับ สวยทุกมุมมองเลยนะครับ แล้วก็จัดง่ายจริงๆครับ ไม่ต้องค้ำฮะ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน เพราะเดี๋ยวนี้นี่คนค้ำประกันนี่ บอกเฮ้ยไปค้ำประกันรถยนต์ให้หน่อยดิ โอ้โห ไม่ได้หรอกติด ไม่ว่างไม่สะดวก ถ้า มาซื้อกับเรานะครับ ไม่ต้องค้ำประกันนะฮะ ครับ ถูกใจกันไหมฮะสำหรับมิตซูมิราจคันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ ค่างวดส่งโหเบาๆมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นราคารถคันนี้ก็อยู่ที่ 348,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้รุ่น GLX นะฮะ ทุกอย่างครบครัน แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมสวยให้น่าใช้นะครับ ท่านที่สนใจรถยนต์ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะฮะเบอร์ 085 267 7704 แล้วก็ 093 469 6328 นะฮะเถิกเทิง Used Car นะครับคำนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ โอ้โห แดดสุดยอดเลยวันนี้ ครับ สวัสดีนะครับ